สามสิ่งที่ต้องมีถ้าอยากจะขายดีตลอดชีวิตค่ะ สวัสดีค่ะ หมอแพรหมอของคนอีสานมาแล้วค่ะ ในฐานะแม่ทัพแม่ทีมในการขายของออนไลน์ในแบรนด์มนัญญาวันนี้จะมาให้ สาม เทคนิคที่จะทำให้คุณขายดีไปตลอดชีวิตค่ะ อันแรกเลยนะคะ คุณต้องฟังให้ดีค่ะ คุณต้องฟังลูกค้าว่าเขาต้องการอะไรค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะพูดอย่างเดียวเลยค่ะ ว่าของของคุณดียังไง มันดีแบบนี้โปรโมชั่นแบบนี้ ทั้งๆที่เขาไม่ได้อยากได้ มันไม่ตรงจุดเขาก็ไม่ซื้อค่ะ เพราะฉะนั้นขั้นแรกของการขายดีคุณต้องฟังเขาก่อนค่ะ อันที่สองค่ะ คุณต้องมั่นใจในสินค้าค่ะ หลายๆ คนแบบมีของนะ เปิดบิลของมาเต็มไปหมดนะ แต่ว่าไม่เคยใช้ไม่กล้าใช้ บางทีมันก็แบบของแบบไม่กล้าใช้อะคุณคุณรู้จักคำว่าไม่กล้าใช้ปะแล้วคุณก็ไม่รู้จะพูดยังไง มันไม่มั่นใจไง คือมันจะออกไปแบบพลังงานแห่งความไม่มั่นใจค่ะ ลูกค้าเขาสัมผัสได้ว่าคุณนะไม่มั่นใจว่าของของคุณดีจริงค่ะ มันก็ขายไม่ได้ค่ะเขาก็จะบอกว่าโอเค เดี๋ยวถ้าอยากได้จะทักไปนะคะนะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณจะต้องเลือกของที่คุณมั่นใจแล้วพูดออกไปอย่างมั่นใจค่ะ และข้อสามค่ะ ถ้าคุณอยากขายดีคุณต้องสวยค่ะ จริง ๆ มันก็ใกล้ๆกับข้อสอง คือเมื่อไหร่ที่คุณสวย คุณรู้สึกว่าคุณดูดี คุณจะกล้าและมั่นใจออกไปพูด ออกไปพบปะผู้คน ออกไปเจอลูกค้า แล้วคุณจะพูดออกไปอย่างมั่นใจ และคุณก็จะขายดี และที่สำคัญนะคุณรู้เปล่า คนตัดสินคนจากรูปลักษณ์ไปแล้วส่วนหนึ่ง คนก็จะแบบเคลิ้มและฟังคุณอย่างตั้งใจ เขาจะตั้งใจแล้วเขาจะรับเข้าไปเลยค่ะ มันก็มีโอกาสที่คุณจะขายได้ดีมากขึ้นค่ะ แล้วก็สามข้อนี้นะคะ เอาไปใช้กันรับรองว่าคุณจะขายดีขึ้นแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หมอแพรก็เพาะบ่มความรู้มามากเพียงพอที่จะส่งต่อให้ทุกคน จากคนที่แบบเริ่มจากศูนย์น่ะจนมาถึงวันนี้คือแบบเป็นแม่ทีมใหญ่ แล้วก็สามารถสร้างยอดขายแบบหลักแสนเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วน่ะต่อเดือน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ถ้าใครอยากจะเริ่มต้นที่แบรนด์มนัญญานะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นที่แบบคุ้มสุดๆ นั่นก็คือเปิดบิลระดับ Prime ค่ะ ในราคา ห้าหมื่นหกพัน บาท คุณจะได้ล่องเรือยอชต์กับโค้ชใหม่มนัญญา ซึ่งเป็นเจ้าของแบรนด์มนัญญา และที่สำคัญโค้ชใหม่เป็น number one personal branding expert in Thailand ถ้าเกิดคุณได้เป็นลูกศิษย์โค้ชใหม่และคุณได้อยู่ในแบรนด์โค้ชใหม่ รับรองว่าคุณจะสร้างตัวตนอย่างยั่งยืนค่ะ และสิ่งนี้นอกจากคุณจะขายสินค้าจากแบรนด์มนัญญาได้ คุณยังสามารถเอาไปขายตัวเองได้ด้วย ซึ่งหมอแพรทำเรื่องนี้มาแล้วค่ะ ไม่พอค่ะ คุณล่องเรือยอชต์กับโค้ชใหม่ คุณได้ไปเจอตัวเป็นๆโค้ชใหม่ได้ถ่ายรูปได้ทำคอนเทนต์และได้รับการ coaching บนเรือยอชต์คุณจะได้ไป train ในมนัญญาแคมปัสซึ่งเป็นสถาบันที่โค้ชใหม่สร้างขึ้นมาเพื่อสอนนักเรียน แล้วมันเป็นที่แห่งแรงบันดาลใจมันเข้าไปแล้วมันแบบเกิดความเป็นไปได้ในชีวิตค่ะ คุณจะได้ไป train ในหนึ่งวัน ไม่พอค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณเปิด Prime แล้วนะคะ ยังจะได้คอร์สออนไลน์ที่โค้ชใหม่กำลังจะสอนติดต่อกัน ห้า วันเพื่อ train ให้คุณขายได้ขายดี train การตลาด ไม่พอค่ะ คุณยังจะได้เข้าบ้านพลังล้นปังทะลุจักรวาลของหมอแพร ซึ่งหมอแพร train แบบขั้นสุดเปิดพลังขั้นสุดและทุกคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้เขาขายดีกันทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ รีบเลยค่ะ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้ ลงเรือยอชต์กับโค้ชใหม่มนัญญา เปิดบิล Prime มูลค่า ห้าหมื่นหกพัน บาทค่ะ ได้โกโก้จากแบรนด์มนัญญาไปเลย สองร้อย กล่องค่ะ ใครที่สนใจนะคะ รีบทักมาเลยค่ะ ที่ ไลน์ แอด ดรแพรค่ะ ช้าหมดอดสิทธิ์นะคะ